สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งกับเกม Seven Knight 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหา ฮีโร่แดงกันนะครับ อยากได้โคเซตแดงครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่าออกยากมาก และผมก็เปิดมานานแล้วครับ ก็ไม่ได้เหมือนกัน แล้ววันนี้ผมก็จะสะสมนะครับผมสะสม ruby ไว้ประมาณ 4,000 นะครับ แล้วก็ตัวบัตรฟรีที่ใช้เปิดสุ่ม ก็ใกล้จะถึงการันตี 140 แล้วนะครับ
Oh my, looks like you could use some new items.
ถ้าถึงกา รันตี 140 ก็จะทำให้
Come have a look around.
มีโอกาสสุ่มได้ตัวแดง 1 ตัวนะ ครับ
Curious about your fate.
เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยครับ ยาวไปครับ จนกว่า จะถึงการันตีครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ตัวแดง และเราจะได้เป็นตัวอะไรไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเราได้ตัวสีฟ้านะครับ เราก็จะกดสคิปไปเลยนะครับ เราก็ ไม่อยากให้เสียเวลานานมากนะครับ อีกตัวที่ผมอยากได้ก็คือตัวสไปซ์นะครับ เอาไว้ลง PVP นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราลง PVP ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สู้กับคนอื่นได้ง่ายขึ้น มีแช่แข็งแล้วก็อมตะด้วยนะครับ ก็ดีมากๆครับ เกมนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยได้เล่น ตัว Seven Knight 2 นี่นะครับ ตัว Seven Knight 1 ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เรื่องราวอะไร story อะไรต่างๆเลย ก็เริ่มเล่นใหม่เหมือนกันครับกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ เกมสนุกดีครับ ภาพสวยก็ ชื่นชอบครับ ได้น้องเชมา1ตัวครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ support ได้นะครับ เป็นตัว heal ได้ครับ คล้ายๆกับคารินนะฮะ ก็ มีเพิ่ม ฐานะต่างๆให้เพื่อนในทีมได้นะครับ โอ้สีทองนะครับ สีทองออกอีกแล้วนะครับ มาดูกันครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรครับ ได้วาเดอร์นะครับ ตัวนี้เห็นเพื่อนบอกว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้แท้งได้นะครับ ก็ แต่ยังไม่เคย ได้มาเลยครับ ก็นี่น่าจะเป็น ตัวแรกนะครับ สีทองที่ สีแดงมาแล้วครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไร น่าจะครบการันตีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ถึงเวลาตัว แดง
This time, the vicious cycle must be broken.
จะออกมา แล้วครับ ลุ้นกันครับเพื่อนๆ
Who awakened the god of death?
โอ้ ได้เดลโลนครับผม ตัวนี้ตัว damage ครับ ก็ดีเหมือนกันครับ เป็นตัวที่ ตัวล้วงครับ ตัว damage ให้กับทีมใน PVP ได้เลยนะครับ ชอบครับชอบ ก็ดีอีกตัวหนึ่งเลยครับ เอาไว้ยืนข้างๆกับรูดี้ได้ แล้วก็คอยป้องกันแนวหลังให้กับทีมนะครับ เหลืออีก 2,000 รูบี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่ม น่าจะได้อีก ทีเดียวครับ เพราะว่า 1,100 รูบี้ก็จะได้ เปิด 1 ครั้งนะครับ มาเปิดกันต่อให้หมดเลยครับ ได้เศษมาเพียบเลยครับ ก็เอาไว้ใช้ อัพเพิ่มเลเวลของตัวอัศวิน ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ครับ เพราะเราได้เดลโลนมาตัวหนึ่งครับ โคเซตก็ไม่ออกครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บสะสมรูบี้แล้วเอาไว้ค่อยสุ่มคราวหน้าก็ได้ครับ เล่นกันไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆ ปรับปรุงตัวละครให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ได้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเปิด ตู้กาชา ลุ้นตัวแดงให้ชมกัน เท่านี้ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ